Daily News Sport Podcast เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง Goodbye โรแบร์โต ฟีร์มิโน ผู้ชมครับ Daily News Sport Podcast EP นี้เราจะว่ากันถึงเรื่องของ นักเตะคนหนึ่งครับที่ ก้าวเข้ามาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ ระยะเวลา 8 ปีนะครับที่เขาค้าแข่งอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นก็ เรียกว่ากลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลเดอะค็อปทั้งหลายนะครับ และจบฤดูกาลนี้เขากำลังจะเก็บกระเป๋าอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไป แต่ว่านักเตะคนนี้ครับ เรียกว่าเข้าตำราอยู่ให้คนรักจากให้คนคิดถึงอย่างแท้จริงนะครับ นี่คือบทอำลาของตำนานอย่างโรแบร์โต ฟีร์มิโนครับ ว่ากันว่านะครับในช่วงแรกๆที่เจอร์เกน คล็อปเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลเมื่อเดือนตุลาคมปี 2015 เนี่ยนะครับ เขามักจะพูดกับลูกทีมในห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเสมอๆนะครับ พูดว่าประโยคที่ลูกทีมมักจะได้ยินจากเจอร์เกน คล็อปบ่อยๆก็คือ พวกนายไม่รู้หรอกว่าเขาคนนี้เจ๋งขนาดไหน พร้อมกับชี้มือไปที่นักเตะคนหนึ่งนะครับ ซึ่งในเวลานั้นก็เป็นนักเตะที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กับลิเวอร์พูลใหม่ๆเป็นฤดูกาลแรกเช่นเดียวกันนะครับ เขาคนนั้นก็คือโรเบโต ฟีร์มิโน ฟีร์มิโนนั้นย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ของปี 2015 นะครับ โดย คนที่ดึงตัวเขาเข้ามาก็คือเบรนดัน โรเจอร์สนะครับแต่ว่าโรเจอร์สหรือว่าบีรอตเนี่ย เริ่มต้นฤดูกาลไม่ดีครับทำให้โดนปลดในเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนแล้วก็เป็นเจอร์เกน คล็อปที่เข้ามาทำทีมแทนที่นะครับ ทุกครั้งที่เจอร์เกน คล็อปพูดถึงแบบนั้นแล้วก็ชี้มือไปที่เขานะครับฟีร์มิโนในวันนั้นซึ่งเป็นนักเตะใหม่ของทีมมักจะมีทีท่าเหนียมอายครับยังไม่ได้ยิ้มฟันขาวจนถึงทุกวันนี้นะแบบเดียวกับทุกวันนี้นะครับ ในวันนั้นครับฟีร์มิโนยังใหม่ครับสำหรับทุกคนในทีมแอนฟิลด์แต่ว่าไม่ใช่กับเจอร์เกน คล็อปครับเพราะว่าในสมัยที่คล็อปทำงานอยู่ในเยอรมนีนะครับไม่ว่าจะเป็นการคุมไมนซ์หรือว่า โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นโดยเฉพาะในช่วงของการคุมดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับเขารู้จักฟีร์มิโนเป็นอย่างดีครับในวันเวลาที่ฟีร์มิโนกำลังเจิดจรัสฉายแสงอยู่กับฮอฟเฟนไฮม์นะครับ แต่ว่าก่อนจะเล่าไปถึงตรงนั้นครับเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับเด็กชายโรเบโต ฟีร์มิโนนะครับถือกำเนิดขึ้นที่เมืองมาไซโอนะครับเมืองเล็กๆในบราซิล เด็กชายฟีร์มิโนครับชื่นชอบในเกมฟุตบอลเช่นเดียวกับเด็กบราซิลทั่วๆไปนะครับแต่ว่าสำหรับฟีร์มิโนนี่ใช้คำว่าชื่นชอบอาจจะไม่ตรงนักครับถ้าใช้คำว่าคลั่งไคล้เนี่ยอาจจะถูกต้องมากกว่านะครับ เขาหนีแม่ไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนทุกวันนะครับปีนกำแพงบ้านออกไปครับ ขณะที่คุณแม่ของฟีร์มิโนเองก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ลูกชอบเตะบอลก็เห็นเหมือนกับ เป็นเด็กบราซิลทั่วไปนะครับที่ออกไปเล่นสนุกกับเพื่อนออกไปเตะบอลกับเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างไรก็ตามครับฝีเท้าของฟีร์มิโนนั้น ดูเหมือนจะโดดเด่นกว่าเพื่อนๆที่เตะบอลอยู่ด้วยกันนะครับจนวันหนึ่งครับฝีเท้าของเขา ไปเข้าตาคุณครูในทีมโรงเรียน แถวบ้านนะครับก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆครับเขาเริ่มได้เล่นกับทีมโรงเรียน เริ่มได้เล่นกับทีมตัวแทนเขตตัวแทนจังหวัดนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ผลงานฟอร์มการเล่นของเขาไปเข้าตาแมวมองจากสโมสรฟิเกเรนเซ่นะครับ ฟีร์มิโนถูกฟิเกเรนเซ่ดึงเข้าไปอยู่กับทีม เข้าไปอยู่ในทีมเยาวชนนะครับใน ปี 2008 นะครับด้วยวัย 17 ปี ในช่วงแรกๆนะครับฟีร์มิโนนี่มันยังไม่ได้เล่นเป็นกองหน้านะครับเขาเริ่มต้นกับฟิเกเรนเซ่ด้วยตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ แต่ว่าด้วยลีลาอันแพรวๆครับก็ค่อยๆถูกขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งขึ้นมาเล่นเป็นตัวรุกในที่สุดนะครับ ฟีร์มิโนประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ของฟิเกเรนเซ่เป็นครั้งแรกในวันที่ 24 ตุลาคมปี 2009 นะครับหรือว่าปีต่อมาครับด้วยวัยแค่ 18 ปีเท่านั้นเองนะครับโดยถูกส่งลงสนามในเกมกับปอนเต้เปตรานะครับ หลังจากนั้นครับในฤดูกาลถัดมาครับในปี 2010 นะครับ เขายิงประตูแรกให้กับฟิเกเรนเซ่ได้ในเกมกับเซากาเอตาโนนะครับในวันเวลานั้นเขากลายมาเป็นตัวหลักของสโมสรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในซีซั่นนั้นครับเขาได้ลงเล่นไปทั้งหมด 36 นัดยิงไป 8 ประตูนะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ช่วยให้ฟิเกเรนเซ่ได้เลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดของบราซิล และด้วยผลงานดังกล่าวครับฟีร์มิโนในวัยยังไม่เต็ม 20 เลยนะครับก็เริ่มได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปครับ แล้วสุดท้ายครับก็เป็นฮอฟเฟนไฮม์ครับที่ปฏิบัติการคว้าตัว กองหน้าดาวรุ่งจากบราซิลรายนี้ไปร่วมทีมนะครับ โดยฟีร์มิโนนั้นย้ายไปอยู่กับฮอฟเฟนไฮม์ในเดือนมกราคมปี 2011 นะครับ เจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับฮอฟเฟนไฮม์เป็นเวลา 5 ปีนะครับแรกๆก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่า หลังจากเริ่มปรับตัวกับชีวิตในเยอรมันได้ครับก็เริ่มผลงานของเขาเริ่มจะกระเตื้องแล้วก็เริ่มจะโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในฤดูกาล 2013-2014 นะครับฟีร์มิโนยิงให้ฮอฟเฟนไฮม์ไปถึง 16 ประตูในฤดูกาลนั้นครับ ทำให้เขาได้รับรางวัล ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะเป็นนักเตะที่แจ้งเกิดยอดเยี่ยมแห่งปีอะไรทำนองนั้นนะครับ และแน่นอนครับด้วยฟอร์มอันโดดเด่นของฟีร์มิโนกับฮอฟเฟนไฮม์ครับ ทำให้ นี่เป็นอีกครั้งครับที่เขาได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปแต่คราวนี้ทีมที่มาสนใจฟีร์มิโนนั้นสเกลใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ หนึ่งในนั้นคือลิเวอร์พูลครับ ในเวลานั้นครับผอ.ฟุตบอลของลิเวอร์พูลคือไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์นะครับก็แสดงความสนใจที่จะดึงตัวฟีร์มิโนมาร่วมทีมครับเอ็ดเวิร์ดส์ ไปปรึกษากับเบรนแดน โรเจอร์สนะครับ แล้วก็ได้รับไฟเขียวครับได้รับความเห็นชอบจากบีรอตนะครับให้ดึงตัวนักเตะ กองหน้ารายนี้มาร่วมทีมให้ได้นะครับ นั่นก็เป็นที่มาของการที่ เอียนแอร์ครับ ซึ่งเป็น CEO ของลิเวอร์พูลต้องบินด่วนไปยังอเมริกาใต้นะครับไปที่แคมป์เก็บตัวของทีมชาติบราซิลครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวฟีร์มิโนเนี่ยติดทีมชาติบราซิลแล้วนะครับแล้วก็กำลังเก็บตัวอยู่กับทีมชาติเนี่ย เอียนแอร์ก็บินไปแล้วก็เพื่อที่จะทำข้อตกลงในการดึงตัวฟีร์มิโนมาอยู่มาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์นะครับ สุดท้ายครับฟีร์มิโนก็ย้ายเข้ามา ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ของปี 2015 นะครับ โดยค่าตัว 29 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามครับฟีร์มิโน่นะไม่ใช่กองหน้าคนเดียวนะครับที่เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์มาอยู่กับหงแดงในฤดูกาลนั้นในช่วงซัมเมอร์นั้นนะครับเพราะนอกจากตัวของเขาแล้วก็ยังมีคริสยองเบนเตเก้ครับที่ย้ายมาจากแอสตันวิลล่า ด้วยค่าตัวที่แพงกว่าเขาด้วยซ้ำนะครับก็คือ 32.5 ล้านปอนด์ครับแต่ว่า สุดท้ายครับ เบนเตเก้ไม่ประสบความสำเร็จและมีแค่ฟีร์มิโน่คนเดียวนะครับที่กำลังจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปในฐานะตำนานนะครับ ในช่วงแรกของการค้าแข้งในแอนฟิลด์นะครับฟีร์มิโน่เนี่ยสวมเบอร์ 11 ลงเล่นนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ในช่วงปี 2017 นะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าย้ายมาจากโรม่าครับแล้วก็ซาร่าเนี่ยต้องการเบอร์ 11 นะครับต้องการสวมเสื้อหมายเลข 11 สโมสรก็เลยไปคุยกับฟีร์มิโน่ครับ ซึ่งฟีร์มิโน่ก็ไม่มีปัญหาครับยินดีสละเสื้อหมายเลข 11 ให้กับซาร่าครับแล้วตัวเองก็ย้ายไปใส่เบอร์ 9 ว่ากันว่านั่นคือแอสซิสต์แรกของฟีร์มิโน่ที่แอสซิสต์ให้กับซาร่าเลยนะครับ และบวกกับการที่ก่อนหน้านั้นในปี 2016 เนี่ยลิเวอร์พูลได้ซาดิโอมาเน่มาจากเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับทำให้ตอนนี้นี่เรียกว่า แนวรุกของหงแดงครบองค์ประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งฟีร์มิโน่ซาร่าและก็มาเน่นะครับ ทั้ง 3 คนนะครับที่บ้านเราเรียกกันว่าแนวรุก SMF เนี่ยแหละครับก็ เรียกว่ากลายเป็นฝันร้ายของกองหลังทุกทีมที่ต้องเผชิญหน้าด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับการได้ทั้ง 3 คนมาเล่นร่วมกันเนี่ย ทำให้คล็อปอาจจะต้องปรับตำแหน่งการเล่นนิดหน่อยนะครับ หลังจากในช่วงแรกนะครับฟีร์มิโน่เนี่ยในช่วงที่เบรนแดน โรเจอร์ดึงเข้ามาแล้วก็ส่งลงสนามใหม่ๆเนี่ยเขาถูกจับไปเล่นเป็นมิดฟิลด์เขาเรียกอะไรตัวรุกริมเส้นนะครับ แต่ว่าการได้มาเน่เข้ามาการได้ซาร่าเข้ามาซึ่ง2คนนี้เรียกว่าริมเส้น จ๋าๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนครับคล็อปตัดสินใจจับฟีร์มิโน่ไปยืนเป็นกองหน้าตัวกลางนะครับแต่ว่า อาจจะไม่ใช่หน้าเป้าแบบมืออาชีพไม่ใช่หน้าเป้าจ๋าอะไรทำนองนั้นครับ ฟีร์มิโน่ เรียกว่ารับบทบาทกองหน้าตัวหลอกหรือว่า false nine นะครับในเกมรุกของลิเวอร์พูล ทั้ง 3 คนลงเล่นร่วมกันเป็นแมตช์แรกนะครับในเกมกับวัตฟอร์ดนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2017 แล้วหลังจากนั้นนี่ผมคงไม่ต้องเล่านะครับว่า 3 คนนี้นำความสำเร็จมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์มากมายมหาศาลขนาดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพยูเอฟ่าซูเปอร์คัพ FA คัพคาราบาวคัพเรียกว่าได้ครบทุกแชมป์กันแล้วกันนะครับ และนับตั้งแต่ 3 คนนี้เล่นร่วมกันนะครับจนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่มาเน่เรียกว่าอำลาไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ นับรวมกันทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ3คนนี้ยิงประตูรวมกัน338 ลูกนะครับ แล้วก็แอสซิสต์รวมกันเนี่ย137 ครั้งเรียกว่าเป็น combination ที่ลงตัวแล้วก็อันตรายมากๆนะครับเป็นแนวรุกที่จัดจ้านที่สุด ทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ในยุโรปเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าไปครับเรื่องของความโดดเด่นหรือว่าค่าเฉลี่ยในการทำประตูเนี่ยนะครับฟีร์มิโนอาจจะไม่ถึงกับโดดเด่นเท่ากับซาร่า หรือว่ามาเน่นะครับแต่ว่า สิ่งที่ยังทำให้ฟีร์มิโนยังคงเป็นขวัญใจของเหล่าเดอะค็อปทั้งหลายเนี่ยก็มีหลายเรื่องนะครับ คำตอบอาจจะเป็นการเล่นโดยไม่เห็นแก่ตัวครับพร้อมที่จะเล่นเพื่อทีม พร้อมที่จะแอสซิสต์พร้อมที่จะแบบเรียกวิ่งทำทางให้กับทีมได้ประโยชน์เสมอนะครับ ที่สำคัญครับลีลาของฟีร์มิโน่นะเขาเป็นคนเล่น เรียกว่าทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายครับ เรียกว่า พอช่วงเวลาที่ถูกไล่ช่วงเวลาที่จวนตัวเข้าสู่พื้นที่แคบเนี่ยเขามักจะตัดสินใจได้ดีแล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวในการเอาตัวรอดได้ดีนะครับ ขณะเดียวกันครับอย่างที่เรียนไปครับลีลาของฟีร์มิโน่นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเรื่องของ no look pass ยิงประตูโดยไม่มองอะไรทำนองนี้ครับมีให้เห็นกันเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลนะแหม นิยมชมชอบแล้วก็รักในตัวฟีร์มิโน่มาโดยตลอดนะครับ ก็นับเป็น8ปีที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับฟีร์มิโน่ในถิ่นแอนฟิลด์ อย่างไรก็ตามครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราครับสัญญาของเขาหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแล้วก็ฟีร์มิโน่ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญานะครับเท่ากับว่า ก็จะแยกย้ายกันครับฟีร์มิโน่ก็จะอำลาลิเวอร์พูลไปในช่วง ซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับด้วยวัยนี่ที่ล่วงเลยเข้าถึง31ปีแล้วนะครับบวกกับการที่สโมสรเองก็เริ่มมองหา คนที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนของเขานะครับอย่างในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับก็สโมสรก็ไปได้โคดี้กักโปมานะครับจาก PSV Eindhoven หลังนั้นครับมันก็คงถึงเวลาแล้วครับที่บ๊อบบี้นะครับซึ่งเป็นชื่อเล่นที่แฟนๆลิเวอร์พูลตั้งให้เขาเนี่ยจะ ก้าวออกไปมองหาความท้าทายใหม่ๆนะครับแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปเองก็จะอยากให้เขา อยู่กับทีมอยู่ช่วยทีมต่อไปขนาดไหนก็ตามนะครับ ในงาน เลี้ยงอำลาฟีร์มิโนนะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ทุกต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เจอร์เกนคล็อปพูดถึง ลูกทีมคนโปรดคนนี้ของเขาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับคำพูดที่เจอร์เกนคล็อปพูดถึงฟีร์มิโนเนี่ยบอกว่า คุณฉลาดมากๆในเรื่องของฟุตบอลนะครับในการซ้อมเนี่ย ฟีร์มิโนมักจะเป็นคนแรกเสมอนะครับที่ ทำได้ตามแบบฝึกหัดต่างๆที่ทีมงานสตาฟโค้ช นำมาซ้อมให้กับทีมฟีร์มิโนมักจะเป็นคนแรกที่เข้าใจดูการสาธิตไม่กี่ครั้งก็ทำได้เลยนะครับ ซึ่งคล็อปบอกว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะครับและมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ฟีร์มิโนเป็นฟีร์มิโนจนถึงทุกวันนี้ ทั้งเรื่องเทคนิคแท็กติกมันสมองในการเล่นนะครับเจอร์เกนคล็อปบอกว่ามันมหัศจรรย์มากๆนะครับ นั่นคือคำพูดเกือบจะสุดท้ายแล้วครับที่เจอร์เกนคล็อปพูดถึงลูกทีมคนโปรดในการ เลี้ยงอำลานะครับแต่หลังจากนี้ครับ แม้ว่าฟีร์มิโนจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปแล้วครับแต่ว่าก็เชื่อว่า สาวกเดอะคอปทุกคนนะครับก็จะยังคงติดตามก้าวต่อไปบนถนนลูกหนังของโรเบโต ฟีร์มิโน อย่างใจจดใจจ่อและยังคงเอาใจช่วยเขาด้วยความปรารถนาดีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า นี่คือตำนานครับแล้วก็เขาเป็นที่รักของสโมสรมาตลอด8ปีอย่างที่บอกครับเข้าทำนองอยู่ให้คนรักจากให้คนคิดถึงครับ ถึงตรงนี้ครับก็ต้อง พูดประโยคนี้แหละครับแม้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนอาจจะไม่อยากพูดก็ตามนะครับก็คือ ลาก่อนโรเบโต ฟีร์มิโนครับขอให้คุณโชคดี